สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx สาม นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะครับ ประมาณ สี่ สัปดาห์ได้ เพราะช่วงนี้ผมไม่ได้ค่อยลงคลิปกันเลยนะ เพราะว่าเหตุผลไม่กี่อย่างนะครับผม ก็อย่างแรกเลยนะ ก็ขี้เกียจขี้เกียจแล้วก็ขี้เกียจนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเอ่อเกม N B A Infinite นะครับผมก็เป็นเกม ใหม่นะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเกมใหม่นะครับ เพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่อาทิตย์ ผมลองเล่นดูก็สนุกดีนะครับผมแต่ผมชอบสแลมดังมากกว่าไงเออแต่วันนี้ผมจะเล่นสเตเฟนเคอรี่โชว์คนดูครับผมว่าผมจะเล่นสเตเฟนเคอรี่โหดขนาดไหนนะ ก็ไปดูกันเลยนะครับผม Let's go ไปเอ้ยแต่ก่อนที่จะไปนะครับผมฝากกดติดตามเพจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ฝากกดกันให้ด้วยนะครับผม ก็ไปดูกันเลยครับผม Let's go ไป ก็ตัดเข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็พบกับสเตเฟนเคอรี่ของผมนะ ก็ main ของผมที่ผมเล่นก็ตัวที่ผมเล่นเลยนะสเตเฟนเคอรี่ผมจะเป็นราชาสามแต้มให้ดูนะครับเกมนี้ ราชาแห่งการยิงสามแต้มสเตเฟนเคอรี่ผมก็จะเล่นจนแบบติด top หนึ่งสเตเฟนเคอรี่เลยนะ เดี๋ยวแบบ rank แต้มตัวมาเมื่อไหร่ผมก็จะเน้นเน้นสุดเลยอะ
All the players are ready.
เอาง่ายๆเมมอะผมเน้นสเตเฟนเค
Get ready for the game to begin.
อรี่เป็นพิเศษอะ มาครับเพื่อนผมก็อยู่ rank Star V นะนี้ที่กดมาเป็น
The offense is moving up the court.
rank Star V เกมนี้เหมือนเพิ่งเปิดมา ได้ไม่นานนะครับ
Nice pick and roll.
เปิดมาได้แค่หนึ่งสัปดาห์
That's a big-time steal right there.
สวยเพื่อน เอ้ยเก็บบอลได้สวยส่ง ไง
Perfect step-back move.
ส่งหน่อย เอ อเข้าไป dunk เลยก็
Siakam hits the shot for two points.
ได้ไป แต่ข้อเสียเกมนี้นะ ไม่ค่อยมีปุ่มส่งนะครับผม เหมือนปุ่มส่งพังอ่ะเพื่อนกูอ่ะแต่ละตัว เล่นมาหลายเกม เอ้ยโอ้โห
Looks like it's a no-scoring zone.
เพื่อนบล็อกยังโหดอะตาเนี้ยส่ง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 เอาเอา เอาตาย เอา เมื่อกี้อย่างงงเลยเพื่อนเป็นอะไรอ่ะ
Nice rebound. Great pass.
เพื่อนเน็ตหลุดเหรอเพื่อน มาครับเลี้ยงเลี้ยงมาอ่าเขาชนนะเมื่อกี้เลี้ยงแล้วชนนะครับผมมีโอกาสโดน steal ได้ค่อนข้างสูงนะหรือ โดนแย่งนะเอา
That quick crossover took the looks like it's a no-scoring zone.
ม้วน เฮ้ยโอ้ เฮียเพื่อนตบโคตรโหด
Where was the defense? Somebody hit the snooze button.
แม่งตบได้สองรอบติดอ่ะโอ้โหเพื่อนเอาเรื่องนะตานี้ สวยเพื่อน ไปครับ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 ปีนติด speed ติด speed อย่างนี้อืมปังแม่นอยู่นะ
Not a good shot.
โอ้โห กดแม่นอยู่แต่ว่าลูกมันไม่ลง
He, he grabs the rebound with ease. He makes a quick step
โอ้ยเอ้ยเพื่อนโดนเลี้ยง หลอกมาครับมาครับช่วยกันช่วย
and blows by the defender.
กันวงในสวยโอ้โห
Oh, he hijacked that shot. What a block.
เพื่อนตบยังโหดอ่ะ ไปครับ ไปไปอย่างนี้ตี speed เอ็นม้ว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 นตี speed มาม้วน ลงลง
A forced shot, and it hits the rim.
เฮ้ยไม่ ลงได้ไง เฮียเกินไปแล้ว
That quick crossover took the defender's ankle.
โอ้โหล่วงนะจังหวะ นี้ผมล่วงไม่เข้าไม่เข้า สวยเอ้าไม่สวยละ โอ้ตบตบยังโหดแต่ rebound ไม่ค่อยได้เอ้ยเนี่ย
Oh, he hijacked that shot.
เพื่อนตบโคตรโหดเลย
What? There's only a few seconds remaining.
แต่ rebound ทำไมโหด สู้เขาไม่ได้วะ
They'll need to make a move soon.
ไม่ลง
It hits the rim but doesn't go in. Great pass.
ราชาสามแต้มกูพลาดบ่อยจัด มาครับ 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 มา
Nice pick and roll.
มาดิ ลง
That shot was off the mark.
เฮ้ยไม่ ลงเฉยเลยโล่ง โล่งไม่ลง ส่งมาหน่อยเพื่อน โอ้ โห
Not a good shot. He forced that one.
เอาอะไรไปลง อะ เฮ้ย โอ้โห ลงแล้ว
Shaw hits the shot for two points.
ลงแล้วลูกนี้ลงแล้ว
The offense is moving up the court.
ไปครับ จังหวะนี้เราต้องหาทางเลาะเลี้ยงเข้าในให้ได้ แล้วก็พยายามวนนะ
That was a successful pick and roll right there.
วนออก แอ นปั๊บ สับ อื
Took the contact, but still made the basket.
ม อย่างแม่น เขาเรียกว่าเทคนิควนออกนะ คือมันจะได้สปีดจากการเลี้ยงบอล แล้วก็เราจะวิ่งได้ไวกว่าเขานะ ทำให้เราวนออกมามีพื้นที่แล้วก็โอกาสในการชูตสามแต้มได้ง่ายกว่า
A forced shot, and it hits the rim.
สวยครับเอ อ เพื่อน เพื่อน สวยมาก
He grabs the rebound with ease.
rebound ไม่ได้ โอ้โห เข้าป่าวะ เฮ้ย สวย ส่ง
Great pass.
เฮ้ย โอ้โห จังหวะนี้โดนกันครับ พยายามตัดวงใน แง่ลำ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 
There's only a few seconds remaining.
ไม่ทันละ ลำ ใหม่
They'll need to make a move soon.
เฮ้ย ออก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 มาก่อน ฮุบปุ๊บ อืม เอาสองแต้มก็ได้ วะ
He hits a buzzer beater.
เฮ้ยสามเลยเหรอ
Game over.
เว้อเป็นไง เจอสเตฟเฟนเคอรี่กูไปดิ เจอสเตฟเฟนเคอรี่ใส่งั้นไปดิ รออะไรอ่ะ นี่ไง ไอ วี แล้วครับผม ตอนนี้ผม star ไอ วี แล้ว เนี่ย เป็นไงครับ สเตฟเฟนเคอรี่ ผม โอ้โห อย่างเอาเรื่อง
Players, get ready for tip-off.
มาครับ แต่ช็อตยิงลมผมว่าไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
The offense is moving up the court.
มันเล่นค่อนข้างยากนะครับ เอาเอา เอาเป็นไรอ่ะ
He steps back to create space.
เป็นไรอ่ะ
Not a good shot.
เกม เอ้าเกม
He broke
เฮ้ย
shot, and it hits the rim. Great pass.
เออ เกมเป็นเฮีย อะไรเนี่ยเฮ้ย
This game went down to the wire.
เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
Nice pick and roll.
วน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 อะไรวะ อะไรของกูเนี่ย ไอ้เฮียเออ เกมมันแหลกคนดู โอ้ โทษเลย เมื่อกี้เกมแม่งแหลก เลื่อนอนาล็อกไม่ไป มันตัวมันไม่เดินนะ สวยครับ สเตฟเฟนเคอรี่ rebound เป็นไงล่ะ อันนี้กูเองแงนมอไซค์เครื่องติด มอไซค์เครื่องติดแงนจังหวะนี้ ป๊าบ เรียบร้อยครับ สับ
First score of the game.
อย่างแม่น เจอไปดิ เจอสเตฟเฟนเคอรี่ใส่งั้น บิดหมดปอก บิดหมดปอกแล้วบอกเพื่อนกัน ยังไง เอ้า ยังไงพี่ ชาย พี่ชายใหญ่
That was a successful pick and roll right there.
เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย กู steal นะพี่ชายใหญ่ ไม่ได้ ไม่ได้ เขาเล่นสูตร เขาเล่นสูตร เนี่ย ไม่ลง ไม่ลง สวย
Brook Lopez grabs the rebound.
ส่งมาเพื่อนเออ ดีมาก ปั๊บ
Great pass.
ได้สองแต้มนะ ลูกนี้
Mid-range jumper goes in.
มาดิครับ แม่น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  ไงไงกูมองไม่เห็นตัวเนี่ยเออส่งห่วงบอลทำไมส่งดีสวยครับไม่ลง
Not a good shot.
โอ้โห
He forced that one up.
ประมาทไม่ได้
A forced shot, and it hits the rim.
เฮ้ยโอ้เหยาห มิงหมิงกู เอาเหยาหมิงหมิงเออ rebound ดิพี่เหยาหมิงหมิงสวยครับแม่นได้เวลาเอ่อเลี้ยงเลี้ยงก่อนแล้วเพิ่มความเร็ว speed เงี้ยไม่ทันละ speed ใหม่อืมมาฝั่งนี้ครับ
This game went down to the wire.
ปุ๊บ โอ้โหไม่ลง เพราะว่ามันไม่โล่งแล้วเมื่อกี้น่าจะส่งให้เพื่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนดูพิมพ์ด่ากูอีกปุ่มส่งไม่มีอันนี้เรื่องจริงนะคน
Booker grabs the rebound.
เล่นเกมปุ่มนี้เอ้ยคนเล่นเกมนี้มักจะปุ่มส่ง
He passes.
ไม่มีนะครับ
Nice pick and roll. The offense is moving up the court.
เดี๋ยวมีหมิง พี่พี่ชายใหญ่ เออดีมากผมรู้ว่าพี่ท้อพี่เอาไปเล่นบ้างปะนี่โล่งโล่งโล่งพี่ชายใหญ่ยิงดิพี่ชายใหญ่เอาไอ้เหี้ย ไม่ยิงล่ะโล่งชิบหายนั่นไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยงไปไหนนี่เลี้ยงไปไหนนี่พี่เหยาหมิงหมิงพี่เหยาหมิงหมิงส่งส่งพี่พี่ส่งนั่นปุ่มส่ง
Perfect step back move.
เสียเลย
There's only a few seconds remaining.
พี่เหยาหมิงหมิงกูปุ่มส่งเสียหรืออะไรยิงดิ
They'll need to make a move soon.
เออสวยครับ
Mitchell hits the shot for two points.
โอกาสมาสักทีนะของเขานะไปครับยังไงยังไงยังไงอ๋อชนชนล้มนะล้มนะโดน steal นะโดน steal นะอืม ตบไม่ได้
That dunk almost shattered the backboard.
เมื่อกี้เหมือนผมกะจังหวะเกือบถูกอยู่นะแต่ด้วยความที่มันเป็น พี จี มันตบยากเฮ้ยพี่ชายใหญ่เหยามิงหมิงส่งให้ผมโอ้โหยิง เอง
Brook Lopez hits the shot for two points.
แล้วอีกฝั่งประกบประกบไม่ดีนะเป็นการประกบที่ผิดพลาดนะครับผมมันไม่มี ทางลงเลยลูกไอ้
That was a successful pick and roll right there.
ยังไงครับสเตฟเฟนเคอรี่วนวนวนหาอะไรก่อนวนหาอะไรก่อนวนหาอะไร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 เวลาจะหมดแล้วพี่ไม่ยิงเหรอพี่
He steps back to create space.
ไม่ยิงเหรอพี่ เออไม่ลง
A forced shot, and Brook Lopez grabs the rebound.
สวยอย่ามิงมิง เอ อได้เวลาได้เวลา speed drifter ปั๊บ
There's only a few seconds remaining.
ไม่ลง
Easy points with no covering him.
เอ้ ยเวอร์ เอ้ยเวอร์เกินไกลขนาดนี้ยังลงจบแล้วมันจบแล้วไอ้น้องอืม
Booker's deep in his bag like the fries are at the bottom.
มันจบแล้ว ครับโอ้ เมื่อกี้อย่างไกล
This game went down to the wire.
จบไปแล้วครับผมผมชนะสิบสองต่อสี่นะก็เป็นยังไงบ้างครับผมวันนี้สนุกกันหรือเปล่านะครับที่เล่นเกม N B A Infinite ให้ดูนะครับก็ใครที่อยากเล่นก็สามารถไปโหลดได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Play Store หรือ App Store มีโหลดหมดนะครับ N B A Infinite นะครับชื่อเกมก็สามารถไปโหลดเล่นตามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บมั่ว